เมาฉ่ำยำบันเทิง
เป็นสามสาวแซ่บที่ซี้กันสุดๆสำหรับแก๊งยิปซีเนะปายเพื่อนหญิงพลังหญิงพูดคุยเปิดอกกันแทบทุกเรื่องรวมถึงเรื่องชวนอึ้งที่ว่าสาวปายเคยอิจฉายิปซีอีกด้วย
เป็นอีกหนึ่งแก๊งเพื่อนซี้ที่สนิทกันมานานสำหรับยิปซีคีรติ เนอโนไทย และปายสิตาง สามสาวสามสไตล์ที่คุยกันถูกคอสุดๆ แต่ไม่ใช่แค่รวมความสวยความแซ่บเท่านั้น พวกเธอยังทำคอนเทนต์สุดปังทัดใจเพื่อนหญิง ให้ความรู้แนะนำแถมแชร์ประสบการณ์ตรง จนถูกยกให้เป็นแก๊งพี่สาวแห่งชาติเลยทีเดียว รวมถึงคลิปล่าสุดที่ทำคอนเทนต์ฮิวใจเกี่ยวกับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ซึ่งทั้งสามสาวก็ผลัดกันพูดคุยไปเรื่อยๆ และสิ่งที่พีคทำหน้าเหวอกันหมดก็คือ สาวปายเพิ่งออกมายอมรับเป็นครั้งแรกว่าที่ผ่านมาเคยคิดเปรียบเทียบตัวเองกับสาวยิปซีมาตลอด โดยสาวปายพูดแบบไม่มีกักว่าสมัยที่เล่นละครแรกๆ คิดเปรียบเทียบกับสาวยิปซี เพราะเป็นสาวหมวยผิวขาว สวยตรง beauty standard สมัยนั้น แถมขายังเรียวเล็ก เรียกได้ว่าแทบจะตรงข้ามกับเธอ ที่สีผิวไม่ขาวและไม่เคยสัมผัสคำว่าขาเล็กมาก่อนในชีวิต สิ่งนี้เลยทำให้รู้สึกว่าเวลายืนข้างกันแล้วด้อยกว่า ด้านสาวเนก็ยิงคำถามต่อว่าจากความอิจฉาในวันนั้นกลายมาเป็นเพื่อนซีได้ยังไง สาวปายได้ตอบว่าจริง ๆ แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ยังคงมีความอิจฉากันอยู่ เธอได้คุยกับแม่ตรงๆ ว่ารู้สึกอิจฉายิปซี เพราะทั้งสวยทั้งผอมและประสบความสำเร็จ แม่เลยถามกลับว่า แล้วรู้สึกว่าตัวเองสวยไหม และมีอะไรที่คิดว่าไม่สวย อยากทำอะไรเพิ่มไหม ซึ่งเธอตอบแม่ไปว่ารู้สึกตัวเองโอเค และไม่ได้คิดจะทำอะไรเพิ่ม แค่มองแล้วรู้สึกอิจฉาเฉยๆ เมื่อแม่ถามถึงปัญหาคาใจเรื่องขาเล็ก สาวปายก็บอกว่ารู้สึกโอเค เพียงแค่ใส่เสื้อผ้าบางชุดไม่ได้ แม่เลยให้ข้อคิดว่าคนเราไม่ต้องใส่เสื้อผ้าทุกอย่างให้เหมือนคนอื่น ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเลย ถ้าทุกวันนี้ก็แฮปปี้กับสิ่งที่เป็นอยู่ก็ไม่ต้องอิจฉาใคร และบางทีคนอื่นอาจอิจฉาเราในบางมุมก็เป็นได้ เพียงแค่เราไม่รู้ เพราะเราไม่ได้เปิดอกคุยกับเขา เรามองแค่ตัวเราว่ารู้สึกยังไงก็เท่านั้น นอกจากเรื่องรูปลักษณ์แล้วสาวปายก็เผยเรื่องช็อกอีกว่าเคยอิจฉาที่ยิปซีได้เป็นนางเอกอีกด้วย แต่สุดท้ายก็กลับมานั่งคิดนั่งตกตะกอนได้ว่าสาเหตุที่อิจฉาเพื่อนคืออะไร เพราะตัวเองก็รู้สึกยินดีกับความสำเร็จเพื่อน แล้วทำไมต้องมานั่งเปรียบเทียบกันด้วย ซึ่งตลอดการฟังคำสารภาพของเพื่อนสาวยิปซีก็นั่งเงียบและหน้าเหวอไม่น้อย พร้อม react ว่ารู้สึกช็อกมาก เหมือนเห็นตัวเองตอนได้คุยกับยิปโซเลย สาวยิปมองว่าเรื่องอิจฉามันเป็นเรื่องที่คนสองคนที่ไม่เคยมาพูดกันแบบตรงๆ แต่รู้สึกเหมือนกันแค่คนละด้าน สาวยิปก็พูดตรงๆเหมือนกันว่าเธอเคยอิจฉาสาวปายเหมือนกัน ในเรื่องความหน้าเล็ก เพราะเธอเคยโดนบ่นเรื่องหน้าใหญ่ เลยพยายามทำทุกอย่าง ฉีดเสริมความงามมาไม่น้อย แต่ก็เอาไม่อยู่ ต่างจากปายที่ไม่ว่าจะผอมหรืออ้วนหน้าก็ยังเล็กยังเป๊ะทุกมุม แถมผิวยังสวยขึ้นกล้อง ต่างจากเธอก็ขาวเกินไป หน้าดูไม่มีมิติทำให้เวลากล้อง close up สาวปายจะได้เปรียบตรงนี้ ถ้าหุ่นไม่เป๊ะขาไม่เล็กก็สามารถใส่ชุดพรางได้ แต่ถ้าหน้าใหญ่มันพรางไม่ได้ จุดนี้ทำให้เธอคิดได้ว่าบางครั้งสิ่งที่เรามี เราอาจไม่ได้ชื่นชมมันด้วยซ้ำ นอกจากนี้สาวยิปซียังเล่าเรื่องสุดช้ำที่ไม่เคยบอกใครอีกว่า สมัยก่อนเคยชอบผู้ชายคนหนึ่งแล้วคนในกองมาช่วยชง มาช่วยถามคนที่เธอชอบว่าผู้หญิงแบบยิปซีสวยไหมซึ่งผู้ชายตอบมาว่าก็ไม่นะแต่น่ารักดี และส่วนคนที่สวยสำหรับเขาก็คือผู้หญิงแบบปายทำเอาเธอได้ยินแล้วจุกไม่น้อย ถือเป็นการเปิดอกคุยกันสุดๆ ซึ่งหลังจากได้เคลียร์ใจปุ๊บสามสาวก็มานั่งสรุปเรื่องการเปรียบเทียบกับคนอื่นให้ว่า เราควรมานั่งคิดว่าตกลงแล้วชอบสิ่งที่เปรียบเทียบจริงไหม และมองหาสิ่งที่ดีๆในตัวเราให้เยอะที่สุด ถ้าหาไม่ได้จริงๆ ก็มองจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วจะสะสมพลังบวก และเมื่อไหร่ที่ดูโซเชียลและเป็นทุกข์ก็ควรพักมันจะโล่งขึ้น ความวุ่นวายความรู้สึกแย่กับตัวเองจะหายไปค่ะ
ไม่คิดว่าสาวๆจะมีมุมแบบนี้ด้วย แถมยังกล้าพูดไม่มีกักว่าต่างฝ่ายต่างอิจฉากัน คอนเทนต์ทัดใจแบบนี้ต้องได้รับคำชมเพียบแล้วล่ะค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับการประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ Feed Y Award สองพันยี่สิบสี่ พบกับกองทัพนักแสดงและศิลปินนับร้อยชีวิต ในวงการซีรีส์ boy love girl love และ T-Pop บอกเลยว่าใจฟูแน่นอน แล้วเจอกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่พารากอนฮอลล์สยามพารากอน